การเล่าแบบนักเล่ามืออาชีพ เขตชายแดนไทยกัมพูชาตอนล่างสุดของจังหวัดสุรินทร์ พื้นที่ที่คนในหมู่บ้านเรียกกันว่าแนวลวดหนามเก่า เพราะในสมัยสงครามเขมรแดงใช้ตรงนี้เป็นจุดลำเลียงเสบียง จนทุกตารางเมตรเต็มไปด้วยกับระเบิดเก่า ฝังมานานจนดินกลืนกินมันเข้าไปเป็นเนื้อเดียวกับป่า อย่าเดินเลยแนวไม้ไผ่ที่มีผ้าคราวผูกไว้เด็ดขาด ผู้ใหญ่บุญสงเตือนเสียงเข้ม ตอนที่กลุ่มชายสามคนจากในหมู่บ้านเตรียมจะออกไปหาของป่า นั่นมันไม่ใช่เขตของเรา ไม่ใช่ของคนแล้ว แต่ชายหนุ่มที่ชื่อพนมกลับหัวเราะ ของมันมีค่าไงผู้ใหญ่ เห็นพวกพี่แถวตะเข็บเขมรเจอเหรียญทองตราสิงห์กันเต็มตลาด พวกผมแค่ไปดูดูเอง ไม่ข้ามเขตหรอก เสียงผู้ใหญ่ถอนหายใจยาว ก่อนจะพูดทิ้งท้าย ป่านั่นไม่มีใครได้ของกลับมา นอกจากเสียง สามหนุ่มออกเดินทางตอนเช้ามืด ผ่านทุ่งหญ้าสูงเท่าเอวที่ยังมีหมอกคลุม ลึกเข้าไปจนเห็นเสาลวดหนามเก่าตั้งตะคุม บางเส้นยังมีผ้าขาวผูกไว้เก่าแก่จนขาดรุ่ย มีกลิ่นเหล็กสนิมปนกลิ่นเน่าจางๆ ราวบ่ายแก่ๆ พวกเขากางเต็นท์ใต้ต้นตะเคียนใหญ่ เสียงลมพัดผ่านยอดไม้ เสียงนกแปลกๆ ดังจากฝั่งโน้นของแนวลวดหนาม ฟังดูไม่เหมือนนก มันเหมือนเสียง คน เปล่งเสียงสั้นๆ ซ้ำๆ เหมือนคำอธิษฐาน พนมยกกล้องส่องทางไกลขึ้นมอง เห็นแสงไฟเล็กๆ กระพริบอยู่ในเงาป่า ไม่ใช่แสงตะเกียงและไม่ใช่ไฟฉาย มันเรืองขึ้นมาจากพื้นดินทีละดวง เหมือนมีใครจุดไฟบูชาบางอย่าง เห็นไหม นั่น พนมพูดเสียงแผ่ว ไฟของชาวบ้านฝั่งโน้นมั้ง ไม่มีบ้านอยู่ฝั่งโน้นแล้ว เสียงไอติ๊กพูดเบาๆ เขาว่าหมู่บ้านเขมรที่นั่นถูกเผาไปทั้งหมู่หลายสิบปีก่อน แต่พนมยังไม่วางใจ เขาเดินเลยแนวลวดหนามไปทีละก้าว แม้เพื่อนจะห้ามไว้ แค่ไปดูไม่ถึงสิบนาทีเดี๋ยวกลับ แสงไฟเหล่านั้นเหมือนล่อเขาเข้าไปเรื่อยๆ จนเงียบทั้งป่า ไม่มีแมลง ไม่มีลม มีแต่กลิ่นแปลกๆ คล้ายเนื้อไหม้ผสมกลิ่นกำยาน พื้นดินมีรอยคล้าย รอยมือมากมาย ปนกับรอยเท้าเล็กๆ เด็กๆ เต็มไปหมด พนมค่อยๆเดินเข้าใกล้ไฟนั้น เห็นว่ามันลุกขึ้นจากขวดแก้ว ขวดโหลเล็กๆ ฝังอยู่ในดิน มีเทียนสั้นๆ ปักอยู่ข้างใน และในขวดมีของเหมือนนิ้วมือคน ถูกแช่อยู่ในน้ำใสปนเลือด เขาขยับเท้าไปข้างหน้าอีกก้าว แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากความมืด เสียงคล้ายคนกระซิบเป็นภาษาเขมร เสียงต่ำ แหบ และซ้ำเดิม โจ โซ โจ เขาไม่เข้าใจ แต่ทุกครั้งที่เสียงนั้นดัง แสงไฟจากขวดแก้วรอบตัวก็ค่อยๆ ลุกแรงขึ้นทีละดวง ทีละดวง จนทั่วป่าเต็มไปด้วยเปลวไฟเล็กๆ นับร้อย เหมือนร้อยดวงตากำลังมองเขาอยู่ ไอ้ติ๊กกับไอ้ก้องที่รออยู่ตรงแนวลวดหนาม เริ่มได้ยินเสียงคนหัวเราะเบาๆ ดังมาจากในป่า เสียงนั้นไม่ใช่เสียงพนมแน่ๆ มันหัวเราะสั้นๆ เหมือนผู้หญิง แต่กลับดังขึ้นทุกทิศทุกทาง เฮ้ย พนม ไอ้ก้องตะโกนเรียก เสียงสะท้อนกลับมาเบาๆ เหมือนมีใครตอบ แต่เป็นคำเดียวกันกับที่พนมได้ยินเมื่อครู่ โจ โซ จากนั้นแสงไฟทั้งหมดก็ดับลงในพริบตา รุ่งเช้ามีเพียงไอ้ติ๊กที่กลับมาถึงหมู่บ้าน เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง ตาเหลือกไม่พูดอะไรเลย นั่งนิ่งอยู่ตรงใต้ถุนบ้านเหมือนคนหูหนวกเป็นใบ้ ผู้ใหญ่บุญสงถามว่าอีกสองคนอยู่ไหน ไอ้ติ๊กเงยหน้าขึ้นช้าๆ แล้วพูดได้แค่คำเดียว พนม ยังอยู่ฝั่งโน้น เขายังเดินอยู่ตรงนั้น แต่ไม่ใช่คนแล้ว เสียงกระซิบในป่าฝั่งโน้นยังดังมาจนถึงทุกวันนี้ โดยเฉพาะคืนเดือนมืด คนเฒ่าคนแก่บอกว่า ถ้าได้ยินเสียงคำว่า โจ เซา อย่าตอบ อย่าขานรับเด็ดขาด เพราะเขาจะถือว่าคุณตอบรับคำเชิญแล้ว และเมื่อคุณข้ามแนวลวดหนามนั้นไป คุณจะไม่มีวันกลับมาเป็นคนเดิมอีกเลย หลังจากวันที่พนมหายเข้าไปในป่า ชาวบ้านไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าใกล้แนวชายแดนอีกเลย แต่เรื่องมันยังไม่จบ เพราะสามวันต่อมาหน่วยกู้ภัยจากอำเภอข้างเคียง ก็ถูกเรียกให้เข้าไปค้นหาศพ หัวหน้าหน่วยชื่อเกรียง เป็นอดีตทหารพราน เขาไม่เชื่อเรื่องผี ถ้ามีคนหายก็ต้องเจอ เขาพูดเสียงแข็ง พวกเขาออกเดินทางตอนเช้า มีเจ้าหน้าที่สี่คนกับหมาอีกตัวหนึ่งชื่อโบ ตอนแรกทุกอย่างยังดูปกติ แนวลวดหนามยังอยู่ที่เดิมเหมือนในแผนที่ แต่พอพระอาทิตย์ตก หมอกบางๆ เริ่มลอยขึ้นจากพื้น เหมือนหมอกไม่ได้มาจากอากาศเย็น แต่มันซึมขึ้นมาจากดิน เสียงหมาเห่าโหยหวนอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะวิ่งหนีเข้าป่า เกรียงกับลูกทีมวิ่งตามจนหลงเส้นทาง เขาหยุดอยู่ตรงจุดที่น่าจะเป็นแนวลวดหนาม แต่ตอนนี้ไม่มีลวดหนามเหลืออยู่เลย เอาหายไปไหนหมดวะ แสงไฟฉายส่องไปทั่ว มีแต่รอยเสาเหล็กขึ้นสนิมตั้งโดดๆ พื้นรอบๆเต็มไปด้วยขวดแก้วเล็กๆ ฝังอยู่ในดิน ในขวดมีเทียนสั้นๆปักอยู่ และน้ำในนั้นยังคงกระเพื่อมเบาๆ ทั้งที่ไม่มีลม หัวหน้ามันเหมือนที่เด็กคนนั้นพูดเลย ไอ้ติ๊กอะเสียงลูกทีมคนหนึ่งพูดสั่นๆ มันบอกว่าฝั่งโน้นไม่มีเขต แค่ข้ามไปก็เปลี่ยนโลกแล้ว เกรียงเริ่มหงุดหงิด พอ แค่ตามหาไอ้พนม เดี๋ยวก็กลับ แต่ทันใดนั้นเสียงในวิทยุของเขาก็ดังแทรกเข้ามา โซ่ โจ โซ่ เสียงเบาแต่ชัด เหมือนมีคนพูดใกล้ใหม่ในระยะหายใจ ทุกคนเงียบเกรียง ถามกลับ ใครพูด ศูนย์รับทราบไหม ไม่มีเสียงตอบ นอกจากลมหายใจแผ่วๆ และเสียงกระดิ่ง กริ๊ง กริ๊ง เบาๆ จากฝั่งป่า หนึ่งในลูกทีมชื่อจ่าโบ้ คนไม่ใช่หมา ส่องไฟไปตามเสียง เห็นอะไรบางอย่างยืนอยู่ตรงข้ามพุ่มไม้ เป็นร่างของผู้ชายในชุดเสื้อยืดขาดขาดกางเกงขายาวสีดำ เขายืนก้มหน้าอยู่กลางแสงไฟฉาย หัวหน้าเหมือนจะใช่พนม จ่าโบ้ตะโกนแล้ววิ่งเข้าไป แต่พอถึงตัว สิ่งนั้นเงยหน้าขึ้น ตาโบ มีเลือดคล้ำแห้งเกรอะเต็มใบหน้า และรอยยิ้มที่กว้างจนถึงแก้ม บนคอของมันมีกระดิ่งเงินผูกอยู่ มันพูดเสียงต่ำๆเป็นสำเนียงเขมร โจ โซ แล้วร่างมันก็หายไปเหมือนละลายในหมอก เสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด ไฟฉายตกลงพื้น หมุนไปจับเงาของเกรียงที่ยืนแข็งทื่อ มือยังถือปืนค้างไว้ ลูกทีมอีกสองคนวิ่งเข้ามา เห็นภาพสุดท้ายคือ ขวดแก้วรอบๆตัวพวกเขาเริ่มลุกไฟที่ละดวง และในน้ำข้างในขวดมีฟองอากาศผุดขึ้น เหมือนมีบางอย่างกำลังหายใจอยู่ในนั้น หมอกเริ่มหนาแน่นจนมองแทบไม่เห็นกันเอง เกรียงพยายามสื่อสารทางวิทยุอีกครั้ง ศูนย์ ศูนย์ ผมอยู่ที่พิกัด เสียงขาดหายไปกลางอากาศ รุ่งเช้า ชาวบ้านที่ออกไปตามหา พบเพียงเต็นท์ฉีกขาดกับวิทยุสื่อสารตกอยู่ในหลุมตื้นๆ ในเทปบันทึกเสียงมีเพียงเสียงกระซิบ ซ้ำไปซ้ำมา โซ โจ กลับมาฝั่งนี้ กลับมาฝั่งนี้ ไม่มีร่องรอยของหน่วยกู้ภัย ไม่มีเกรียง ไม่มีหมา แต่เสาแนวลวดหนามที่เคยหายไป กลับมาตั้งอยู่เหมือนเดิมทุกต้น เพียงแต่ว่าผ้าขาวที่ผูกไว้ กลับเปลี่ยนเป็นผ้าดำทั้งหมด หนึ่งสัปดาห์หลังจากหน่วยกู้ภัยของเกรียงหายไป ทหารพรานถูกส่งเข้ามาเคลียร์พื้นที่รอบแนวชายแดน พวกเขาพบแค่ซากเต็นท์ฉีก วิทยุไหม้เกรียม และรอยเท้าขนาดใหญ่ ลากยาวไปจนสุดแนวไม้ไผ่ ไม่มีใครรู้ว่าเป็นรอยของอะไร เพราะมันมีนิ้วเกินห้านิ้ว หมู่บ้านเงียบสนิทหลายวัน ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้แนวป่า จนกระทั่งผู้หญิงคนหนึ่งปรากฏตัวกลางตลาดในตอนเช้ามืด เธอสวมชุดผ้าซิ่นเขมรสีดำ มีผ้าคลุมหัวเก่าๆ พูดไทยได้แต่สำเนียงแปลก เธอบอกว่าชื่อสรา พูดเพียงสั้นๆว่า ฉันรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เสียงนั้นไม่ใช่ผี มันคือคน สราขอให้ผู้ใหญ่บุญส่ง พาเธอไปที่แนวลวดหนามเก่า ทุกคนลังเล แต่เพราะเธอพูดชื่อพนมได้อย่างถูกต้อง ผู้ใหญ่จึงยอมพาไป พร้อมชายหนุ่มในหมู่บ้านอีกคน ชื่อสัน ซึ่งเป็นญาติของพนม เมื่อถึงเขตป่า สราเริ่มก้มกราบพื้นดิน เธอพูดเป็นภาษาเขมรเสียงเบาๆ แล้วหยิบกำดินขึ้นมาแนบหน้า จากนั้นพูดด้วยน้ำเสียงสั่น ที่นี่เคยเป็นค่ายเชลยของเขมรแดง พวกที่ถูกฆ่าที่นี่ไม่เคยถูกฝัง แต่ถูกเก็บไว้ สันฟังแล้วเริ่มขนลุก เก็บไว้ หมายความว่ายังไง สราเงยหน้าช้าๆ ดวงตาเธอขุ่นมัว พวกเขาใช้เวทดำ ตัดอวัยวะของศัตรู แช่ในน้ำมนต์แล้วฝังไว้รอบค่าย เพื่อกักขังวิญญาณให้เป็นทหารเฝ้าพรมแดน เธอชี้ไปยังแนวขวดแก้วที่ฝังอยู่ในดิน นั่นคือพวกเขาวิญญาณเชลยที่ถูกสาปให้หายใจอยู่ในน้ำ ค่ำคืนนั้นฝนเริ่มตกพรำๆ ผู้ใหญ่บุญส่งกลับบ้าน ส่วนสรากับสันยังค้างอยู่ที่กระท่อมใกล้ชายป่า เธอเปิดผ้าคลุมหัวออก เผยให้เห็นรอยแผลยาวจากขมับถึงคาง เหมือนถูกมีดบาดลึกมาก่อน เธอพูดเบาๆว่า ฉันเคยอยู่ที่ค่ายนั้น ฉันหนีมาได้ แต่พ่อฉันถูกฝังไว้ที่นั่น สันมองหน้าหญิงแปลกหน้าอย่างไม่ไว้ใจ แต่ก่อนจะถามอะไร เสียงกระดิ่งก็ดังขึ้นจากในป่า กริ๋ง กริ๋ง สรา นิ่งฟัง แล้วพูดช้าๆ เขามาแล้ว เสียงนั้นไม่ใช่เสียงลม มันเหมือนเสียงโลหะกระทบกัน จากร้อยร้อยลูกในเวลาเดียวกัน และในเงามืดของแนวไม้ไผ่ ร่างของใครบางคนก็ก้าวออกมา ทีละคน ทีละคน พวกมันไม่ใช่ผีโปร่งแสงอย่างในตำนาน แต่เป็นร่างเนื้อคนที่เน่าเปื่อยครึ่งตัว ดวงตาขาวโพลนไม่มีแก้วตา ทุกตัวมีกระดิ่งผูกอยู่ที่คอ และมือข้างหนึ่งยาวผิดปกติ เหมือนถูกยืดออกด้วยเหล็ก พวกมันเดินลากนิ้วไปบนพื้นดิน เกิดเสียง ครืด ครืด สราเริ่มท่องภาษาที่สันไม่เข้าใจ มือเธอสั่น อย่าขยับ ถ้าเขารู้ว่าเรามีเลือดใหม่ เขาจะมาเอาไปแทน แต่ไม่ทันขาดคำ สันหันหลังวิ่งกลับทางเดิมด้วยความกลัว เขาวิ่งไม่กี่สิบเมตร ก็สะดุดล้มลง ตรงขวดแก้วที่ปักอยู่เต็มพื้น ขวดแตก น้ำในนั้นกระเซ็นเปื้อนขา ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องดังขึ้นจากใต้ดิน มือเน่าข้างหนึ่งพุ่งออกมาจากดิน คว้าข้อเท้าของเขาแน่นจนกระดูกแทบแตก เลือดกระฉูด กลิ่นเน่าแรงจนแทบอาเจียน สราร้องเรียก อย่าดิ้น มันยิ่งแน่น แต่สันพยายามดึงจนขวดรอบๆแตกเป็นโดมิโน น้ำสีเลือดรวมกันเป็นบ่อเดียว และร่างพวกคนเฝ้าชายแดนก็เริ่มคลานออกจากพื้นเหมือนฝูงแมลงวัน สราหยิบมีดสั้นจากอก ทิ่มเข้าที่ข้อมือตัวเอง เลือดไหลซึม เธอตะโกนเป็นภาษาเขมร ข้าคืนเลือดให้ ร่างพวกนั้นหยุดชะงัก หันมามองเธอ แต่จากใต้ผ้าคลุมหัวของเธอ เงาดำอีกเงาหนึ่งขยับขึ้นมาซ้อนทับ มันไม่ใช่ใบหน้าของมนุษย์อีกต่อไป แต่เป็นใบหน้าของหญิงสาวในสมัยสงคราม ผิวซีด ดวงตาดำสนิท ปากแหว่งแต่อมยิ้มกว้าง เธอพูดด้วยเสียงที่แหบแตก ข้ารอเจ้ามานานแล้ว ลูกของคนทรยศ สันเห็นภาพทั้งหมดก่อนจะหมดสติ เขาจำได้เพียงเสียงสุดท้ายที่ได้ยิน เสียงกระดิ่งหลายร้อยลูก ดังพร้อมกัน กริ๊ง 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 และเสียงผู้หญิงหัวเราะ ฝั่งนี้ยังขาดคนเฝ้าอีกหนึ่ง รุ่งเช้า คนในหมู่บ้านพบแค่เสื้อผ้าของสันขาดกระจุย และรอยเลือดที่ลากเป็นทางยาวเข้าไปในป่า แต่สิ่งที่ไม่มีใครอธิบายได้คือ แนวลวดหนามที่เคยมีผ้าดำผูกไว้ทุกต้น ตอนนี้ทุกผืนกลายเป็นผ้าขาวอีกครั้ง หลังจากเหตุการณ์คืนนั้น หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเหมือนถูกปิดตายด้วยความเงียบ ไม่มีใครพูดถึงสราหรือสันอีกเลย แต่ทุกคืนหลังฝนตกจะได้ยินเสียงกระดิ่งลอยมาตามลม บางครั้งดังจากในป่า บางครั้งดังอยู่หลังบ้านใครบางคน ผู้ใหญ่บุญส่งเริ่มรู้สึกแปลกๆ ทุกคืนเขาฝันเห็นผู้หญิงผมยาวในผ้าซิ่นเขมร ยืนอยู่ตรงแนวลวดหนาม ยื่นมือออกมาราวกับเรียกให้เข้าไปหา ตื่นขึ้นมาเหงื่อเต็มตัว กลิ่นดินเปียกติดตามเสื้อ และทุกเช้าเขาจะพบขวดแก้ววางอยู่ตรงบันไดบ้านเสมอ ข้างในมีของคล้ายเล็บคนแช่ในน้ำขุ่นๆ คืนหนึ่งเขาตัดสินใจไปหาหลวงตาเพียร พระแก่ๆที่วัดท้ายหมู่บ้าน หลวงตาฟังแล้วพยักช้าๆ ก่อนพูดเสียงเรียบ มันไม่ใช่ผี มันคือวิญญาณถูกบังคับให้เฝ้าเส้นเขต ใครข้ามโดยไม่รับอนุญาต จะถูกเรียกไปเป็นคนเฝ้าใหม่ ผู้ใหญ่ถามว่า แล้วทำไมต้องเป็นคนในหมู่บ้านเรา หลวงตาหลับตา เพราะเลือดของพวกเขายังติดอยู่ที่นี่ พวกเขาเคยหนีมาฝั่งนี้ตอนสงคราม และไม่เคยคืนเลือดให้ฝั่งโน้น วันรุ่งขึ้น ผู้ใหญ่บุญส่งจึงเรียกคนในหมู่บ้านมาช่วยขุดแนวลวดหนามออก หวังจะตัดขาดคำสาปด้วยการรื้อรอยเขตทั้งหมด แต่พอจอบปักลงพื้นครั้งแรก เสียงกระดิ่งนับร้อยก็ดังขึ้นพร้อมกันในป่า กริ๊ง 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 ต้นไม้โยกทั้งที่ไม่มีลม ดินเริ่มสั่นเบาๆ เหมือนมีอะไรข้างใต้หายใจแรงขึ้นทุกวินาที จังหวะนั้นเอง คนหนึ่งในกลุ่มที่ชื่อลุงเตือน ขุดเจออะไรบางอย่าง มันเป็นหัวกะโหลกเด็กที่มีเศษเชือกทองติดอยู่ ในปากเด็กมีเศษผ้าซิ่นขาดขาดสีเดียวกับที่สราใส่วันนั้น ลุงเตือนโยนมันทิ้งด้วยความตกใจ แต่ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องของหญิงสาวดังขึ้นจากในป่า แผดเสียงสูงจนใบไม้ร่วงจากต้น เลือดพวกเจ้ายังไม่พอ และก่อนใครจะทันหัน ดินตรงแนวไม้ไผ่ระเบิดกระจาย ร่างสีดำเปียกโคลนหลายสิบร่างโผล่ขึ้นมาจากพื้น เหมือนฝูงคนที่ถูกฝังทั้งเป็น แต่ละร่างมีลวดหนามพันรอบลำคอ และกระดิ่งห้อยไว้ที่ลิ้น เสียงกระดิ่งนั้นดังผสมกับเสียงลมหายใจแผ่วๆ เหมือนพวกมันยังมีชีวิต คนในหมู่บ้านวิ่งหนีอลหม่าน แต่ผู้ใหญ่บุญส่งกลับยืนนิ่ง สะดุดตากับบางสิ่งที่อยู่ไกลออกไป หญิงสาวในผ้าซิ่นดำยืนอยู่ตรงข้ามแนวไม้ไผ่ เธอไม่ได้มีหน้าเดียวอีกแล้ว จากกลางใบหน้าแยกออกเป็นสองข้าง มีอีกใบหน้าซ้อนอยู่ข้างใน ตาดำสนิทจ้องเขา เธอพูดเสียงเบาแต่ได้ยินชัดในหัว เลือดของเจ้าคือเลือดคนสุดท้าย คืนให้ข้า แล้วเส้นเขตนี้จะหลับไปตลอดกาล ผู้ใหญ่ถอยหลัง มือสั่น เขาเริ่มจำได้ว่า พ่อของเขาเองเคยเล่าถึงหญิงเขมรคนหนึ่งที่ช่วยพาหนีตอนสงคราม และทิ้งลูกสาวของเธอไว้ฝั่งโน้น ชื่อของเธอคือสรา ทันใดนั้นร่างของหญิงสาวก้าวข้ามแนวไม้ไผ่ได้ โดยไม่มีอะไรขวาง ทุกย่างก้าวของเธอ ดินรอบๆพุ่งเป็นเลือด ผู้ใหญ่พยายามยกปืนขึ้น แต่ไม่ทันได้เหนี่ยวไกล ลวดหนามเส้นหนึ่งที่พันอยู่กับเสา กลับขยับเอง เหมือนมีมือที่มองไม่เห็น ดึงมันจนพันรอบคอของเขา แน่น เลือดพุ่งจากลำคอ เสียงกระดิ่งดังขึ้นข้างหู กริ๊ง กริ๊ง ภาพสุดท้ายที่เขาเห็นคือหญิงสาว ยิ้ม แล้วพูดว่า ตอนนี้เจ้าคือคนเฝ้าฝั่งนี้แล้ว รุ่งเช้า ชาวบ้านที่เหลือกล้าเข้าไปดูแนวลวดหนามหายไปทั้งหมด แต่แทนที่ด้วยต้นไม้ไผ่ดำขึ้นเรียงเป็นแนวยาว แทนเสาทุกลำต้นมีกระดิ่งเงินผูกไว้ และตรงโคนไผ่แต่ละต้นมีหัวคนฝังอยู่ครึ่งหนึ่ง เหมือนกำลังยิ้มอยู่ใต้ดิน หลังคืนที่แนวไม้ไผ่ดำปรากฏขึ้นแทนลวดหนาม หมู่บ้านทั้งหมู่แทบกลายเป็นหมู่บ้านร้าง คนที่เหลืออยู่ไม่ถึงสิบต่างเตรียมย้ายออก บางคนพูดว่าเห็นเงาคนยืนมองอยู่หลังต้นไผ่ในยามค่ำ บางคนได้ยินเสียงกระดิ่งเบาๆตอนหลับ เสียงที่เหมือนอยู่ในหูมากกว่าอยู่นอกตัว ข่าวลือแพร่ไปถึงจังหวัดข้างเคียง มีคณะนักวิจัยจากในเมืองเข้ามา อ้างว่าต้องการเก็บข้อมูลวัฒนธรรมชายแดน แต่แท้จริงแล้ว พวกเขาตามร่องรอยของหน่วยกู้ภัยที่หายไป หัวหน้าคณะชื่ออาจารย์รังสรรค์ เขาเป็นนักโบราณคดีเชี่ยวชาญด้านพิธีกรรมเขมรโบราณ เมื่อเดินทางมาถึงหมู่บ้าน เขากล่าวกับคนที่เหลืออยู่ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ไม่ใช่คำสาปของปีศาจ แต่คือพิธีสะกดเขตแดนด้วยวิญญาณมนุษย์ เขาเล่าต่อว่าในช่วงสงครามเขมรแดง มีการสร้างค่ายลับตรงแนวชายแดนนี้จริงๆ พวกนักรบจะใช้เชลยฝั่งตรงข้ามเป็นเครื่องสังเวย โดยตัดอวัยวะ โดยเฉพาะลิ้นและหัวใจ ใส่ในขวดน้ำมนต์แล้วฝังรอบค่าย เพื่อให้วิญญาณพวกนั้นพูดไม่ได้ แต่ยังได้ยินทุกเสียง ถูกบังคับให้คอยเฝ้าแนวเขต ไม่ให้ใครข้ามมา นั่นคือเหตุผลว่า เสียงกระดิ่งถึงดังตอบทุกครั้งที่มีคนแตะพื้นดิน เพราะมันไม่ใช่เสียงเตือน แต่คือเสียงทักทายจากคนที่ยังไม่หลับ อาจารย์รังสรรค์ขอเข้าไปในป่าพร้อมลูกทีมสองคน เขาพกเทปบันทึกเสียง เครื่องมือขุดและเทียน ทันทีที่ถึงแนวไม้ไผ่ดำ เขาก็เริ่มท่องมนต์เวทโบราณ ภาษาขอม ที่ถอดความได้จากเอกสารเก่า จอดโซ เสียงคำเดิมที่ทุกคนเคยได้ยิน แต่ในปากของเขา มันกลับฟังเหมือนคำขอขมา เสียงในป่าเงียบลงอย่างน่าประหลาด หมอกค่อยๆลดตัวลง และเสียงกระดิ่งหยุดในพริบตา อาจารย์รังสรรค์บอกว่า พวกเขากำลังฟังอยู่ แล้วเริ่มขุดตรงโคนไผ่หนึ่งต้น ในดินเขาพบหัวกระโหลกของผู้ชายวัยกลางคน กระดิ่งยังผูกอยู่กับลิ้น และมีป้ายโลหะเล็กๆ สลักชื่อไว้ว่า บุญส่ง เขาชะงัก นี่มันชื่อผู้ใหญ่บ้านนี่ ลูกทีมกระซิบ แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนขนลุกกว่าคือ จากโคนต้นไผ่ข้างๆ มีเงาร่างของหญิงสาวในผ้าซิ่นดำค่อยๆปรากฏ เธอไม่ยิ้ม ไม่พูด เพียงมองหน้าพวกเขานิ่ง แล้วชี้ไปยังขวดแก้วใบหนึ่งที่ฝังอยู่ข้างกะโหลก อาจารย์รังสรรค์เปิดออก ในนั้นมีลูกกระดิ่งเล็กๆ จมอยู่ในน้ำเลือดแห้งๆ และที่ก้นขวดมีกระดูกเล็กๆของเด็กอยู่หนึ่งชิ้น เขารู้ทันทีว่านั่นคือหัวใจของพิธี เสียงที่ผูกสองฝั่งไว้ด้วยกัน ถ้าเราทำลายมัน ลูกทีมถาม อาจารย์รังสรรค์พยักหน้าเบาๆ พวกเขาจะได้ไป แต่ที่นี่จะไม่มีเขตแดนอีกต่อไป เขาจุดเทียนแล้วท่องมนต์เสียงต่ำ ขวดแก้วเริ่มสั่นเหมือนมีแรงสะท้อนจากข้างใน เสียงกระดิ่งเริ่มดังอีกครั้งจากทุกทิศทาง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เสียงหลอกหลอน มันเหมือนเสียงร่ำไห้ เสียงของคนที่รอให้ถูกปลดปล่อย ดินสั่นแรงขึ้น ลำไผ่ดำเริ่มแตกเป็นเสียงเสียง ร่างของหญิงสาวในผ้าซิ่น ยืนหลับตา แล้วค่อยๆสลายไปกับลม เสียงสุดท้ายที่ทุกคนได้ยิน คือเสียงกระซิบแผ่วๆ ขอบใจ ฝั่งนี้จะเงียบแล้ว รุ่งเช้า หมอกหายไปหมด แนวไม้ไผ่ดำหายเกลี้ยง เหลือเพียงทุ่งโล่ง ไม่มีเสียงกระดิ่ง ไม่มีเงาคน ไม่มีขวดแก้ว อาจารย์รังสรรค์กลับไปพร้อมเทปบันทึกเสียง ในเทปนั้นไม่มีเสียงมนต์ไม่มีเสียงกระดิ่ง มีเพียงช่วงสุดท้ายที่เสียงผู้หญิงเบาๆ พูดภาษาไทยชัดเจนว่า อย่าข้ามมาอีก ฝั่งนี้ไม่เหลืออะไรแล้ว เขาเก็บเทปนั้นไว้ในตู้เหล็กของมหาวิทยาลัย และสาบานว่าจะไม่เผยแพร่มัน แต่หลายปีต่อมา เจ้าหน้าที่ตรวจพรมแดนคนใหม่เล่าว่า บางคืนยามเงียบสนิท จะมีแสงเล็กๆ ลุกขึ้นจากพื้นฝั่งโน้น พร้อมเสียงกระดิ่งดังเบาๆ ลอยมากับลม เหมือนมีใครกำลังเขย่าความเงียบให้กลับตื่นขึ้นอีกครั้ง